สวัสดีครับวันนี้พบกับ ตีไง เด็กชายคัชโนล่า เรามาดูกันครับผมว่านี่มีอะไรบ้างครับผม นี่เราจะมาเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับผม นี่ อีแดงครับผมอีแดงแดงหลอนเหมือนพ่อมันอะ นี่ครับผม เบอร์14แล้วก็เบอร์14นะครับผม ตามด้วย เบอร์8ครับผม แต่ขาหักนิดหน่อยนะ มันดีด แล้วก็ไขควง พังๆครับผม ตามมาด้วย รีเลย์นะ ตามมาด้วย สวิตช์
สวิตช์ไฟเลี้ยว
แล้วก็ ปักครับปัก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  มันต้องเป็นสามตานะ สี่ตาไม่ได้นะว่าสี่ตา หมา ไม่ใช่ปัก นะนี่ครับผม
น้ำมันเบนซิน
เอ้ยไม่ใช่น้ำมันเบนซินน้ำมันขัน น็อตครับผมกันน็อตรูดน็อตหวาน ถ้าหวานห้าม
ถ้าหวานก็กินได้ดิ
อ้าว ถ้าหวานห้ามใส่น้ำปลานะต้องใส่อันนี้ครับผม ไม่งั้นมันจะกินไม่ได้ ครับผม นะครับแล้วเรามาดูครับผมว่า ต้องถอดยังไงบ้าง มาดูกันครับผม อันนี้ครับผมนี่ครับ ถอดตัวนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็มาถอดตัวนี้ แล้วก็มา ถอด นี่ครับผม น็อตนี้ครับผมน็อตนี้น็อตนี้ครับผม
ไม่นานเท่าไหร่นะ
แล้วเรามาดูกันนะครับผม <laughs> เริ่มเลยแล้วกัน ตาตาตาตึง เดี๋ยวร้อนนิดนึงครับผม เพิ่งตื่น
ปกติเขาตื่นกัน6 โมงนี่ตื่นอะไรเนี่ยจะบ่ายอยู่แล้ว
โอ้โหไม่รู้ไง วัยรุ่นเมกาครับผม ตื่นเย็นนอนเช้า นี่แหละวัยรุ่นเมกาครับผม วัยรุ่นเมกานี่นะ คอยติดตามได้ครับผม คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับ ดูต่อครับผมนี่ แล้วเราก็มาถอดอย่างนี้นะครับผม
มันติดกันไปใช่ไหม
แล้วตามมาด้วยนี้นะครับผม เหมือนถอดง่ายนะ
หลบเลยนะเว้ย
แต่ไม่รู้จะถอดง่ายหรือถอดยากมั้ยนะ
ไม่เคยซ่อม
อย่า ไป
มีเสียงนิดนึง
นี่ครับผม
มีเสียงเด็กนิดนึง
ก็เก็บไง
เอางงเลยอะ
แล้วเราก็ ถอดน็อตนะครับผม ป๊าบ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  สองตัว
ไม่ถอดง่ายเวอร์
โอ้โหง่ายเหมือนหลอกตา แต่เปล่าหรอก
ถอดไว้อยู่แล้ว
มันยาก ครับผมแล้วก็เอาไปวางไว้ให้ดีๆนะครับผม
สีมันสวย
ครับสีสวยครับผม สีสวยแต่ไม่ใช่สี TOA นะ
เหมือนหุ่นยนต์เลยอะ ที่วางอะ
แล้วเราก็มานี่นะครับผม
เนี่ยหลุดเลย
ขันน็อต 1 2 3 4 5
เดี๋ยวมันหลุดออกจากแป้น
แล้วนี่นะครับผม 6 7 8ไม่รู้ว่ามั่วหรือเปล่าครับผม หาไปเรื่อยอ่ะ
ถอดทั้งคันเอาง่าย
โอ้
เข้าไปเอาจานกับช้อนให้พี่อันหนึ่ง ที่จะเอาไว้
อยากรู้ว่าทำไมถึงยาก
ๆทำไม
ลองทำดูเลย
เด็ก
คนเหนื่อย
เด็กซ่อมรถ
เด็กซ่อมรถครับผมวันๆงานไม่สร้างสร้างแต่ปัญหา นี่ครับผมแล้วก็มาก็ต่อครับผม นี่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  นี่นี่ แล้วเราก็ถอด ต่อ นี่หน่อยครับผมปั๊บ
ไม่เห็นหน้าเท่าไหร่นะ
แล้วก็นี่ครับผม วับอ้าว อ้าว
อ้าว
หลุดแบบง่ายดายครับผม แล้ว นี่ครับผมแล้วก็ถอดนี่
ไฟ
ไฟครับผม
ระวังไฟดูดอะ
ไฟหน้านะไม่ใช่ไฟท้าย เอา
What?
ครับผม ไม่ใช่ง่ายๆนะยากเหมือนกัน นี่ครับผม
ไม่ใช่หนูค่ะ
ครับผม
หนูไปเอาแพมเพิร์สมาใส่ก่อนค่ะไปแล้วแม่จะให้กิน
ง่ายๆครับผม
แพมเพิร์สอยู่ไหน
เรียวๆเลยครับผมเรียวๆ
เรียวๆ มีเหมือนกันเลยที่หนึ่งเมื่อกี้
ครับผมเราก็ถอดปลั๊กเสร็จแล้วครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมแล้วก็จะมาถอดอันนี้นะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับผม
อะไร
ครับผมแล้ว เอาออกยังไง ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้แล้วซ้ำได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่ช่างครับผม ไอ้พวกช่างเรือครับผม
<laughs> ช่างรื้อ
วันงานไม่สร้าง
สร้างแต่
ปัญหา
มานี่มาตรงนี้ตรงนี้ก่อนมาตรงนี้มาตรงนี้
นี่ครับผม
ต้องมีอุปกรณ์หรอ
เราก็ถอดนี้นะครับผมนี่ถอดหลุดแล้วนะ เราต้องไปหาอุปกรณ์เสริมนะครับผม
เอาไปเอามา มันนะ อ่ะ ให้ดูคนหาของอ่ะ
นี่ครับผมฟ้าบ
อ่ะ
เราก็มาถอดตัวนี้นะครับผมตัวนี้ โยกๆนะครับผม
เดี๋ยวแม่จะนึ่งต่อแล้ว
แล้วก็
มีเสียงคนขายของนิดนึง
<laughs> อยากเห็นเบื้องหลังวะล่ะ
อันน่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยเบื้องหลัง
มันติดกัน
กากกระเกื้อน
เบื้องหลังมีกากกระเกื้อน
เกี๊ยวอะไร เกี๊ยว
ได้ยินเสียงคนขายของกันแล้ว
ใช่เกี๊ยวขนมจีบเนี่ยอันนี้เกี๊ยวขนมจีบแต่ถ้าแบบนั้นเกี๊ยวแผ่น เขาบอกเอาไปทำอะไรก็เลยบอกเอาไปทำขนมจีบเขาบอกว่าถ้าขนมจีบต้องอันนี้แต่ถ้าเอาไปทอดต้องอีกแบบนึงก็คือแบบนั้น
นี่นะครับผมแล้วก็มาถอดตัวนี้นะครับผมนี่ ถอดนี่แล้วนะ
เจ้าแดง
เขาเรียกปลั๊กหรืออะไรไม่รู้ครับผม
ปลั๊ก
เสียงอะไรอ่ะ
ตำรวจ
โอ้ยไม่ใช่
รถพยาบาล
รถพยาบาลนะครับผม นี่ถอดปลั๊กเสร็จแล้วครับผมแล้วก็จะมาแกะตัวนี้นะครับผม นี่ตัวนี้ครับผมฟ้าบ เราอยากรู้ว่าแกะไงครับผม วัยรุ่น อเมริกาครับผมแกะง่ายทำยาก แต่ก็อยากทำ งัดง่ายๆครับผม จัดไปเลย เว็บ
อุ้ยง่ายไปปะ
ง่ายเหมือนหลอกตาครับผมแต่ทำจริงนะ
เป็นชั่วโมงอ่ะ
หลอกใจคนดู นะครับผมเปลี่ยนแล้วนะนี่เปลี่ยน เราก็จะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับผม ของเก่าของใหม่
ไม่
ของเก่า ก็เหมือนเก่าครับผมของใหม่
ก็ไม่
มันก็ของใหม่ อาจจะมีดีเล็กน้อย แต่นานๆไปมันก็เก่าเหมือนเดิม นะครับผม
มีเด็กมายืนดู
ครับผมและ ของใหม่เขาแถมนี่นะครับผม ปักครับปักปัก
คืออย่าง ปลั๊กไฟ
ปัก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  เป็นแค่สามตานะ
ถ้าสี่ตา
สี่ตานี่เป็นหมาเลยบัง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  นี่ครับผมแล้วเราก็มาเสียบใส่เนี่ย ง่ายๆครับผมง่ายๆ ไม่ใช่ช่างหรอก แต่เสือกงั้นอ่ะ
ช่างช่วย
ช่างมันเถอะ นี่ครับผมนี่แล้วเราก็มาดูครับผมนี่ แล้วเราก็มาเสียบครับผม เสีย
เอาเสียบจากข้างล่าง
บจากข้างหน้าครับผมเราก็ต้องดูตรงนี้นะครับให้มันหันลงมาอย่างนี้ครับ
แป๊บนึงครับ
แล้วเราก็เสียบเข้านี่ครับ
ง่ายเวอร์
ง่ายเวอร์เหมือนหลอกตาครับผม แล้วก็นี่ครับ เสียบ
อยากให้ดูคลิปเมื่อวานเลย
สีแดงกับสีดำนะครับผมแต่เสียบผิด
ก็จะเป็น
มันก็ไม่ติด ครับผมนี่ครับผม
ก็นี่ไง
แล้วเราก็จะเปิดไฟเลี้ยวกันดูนะครับผม
เปิดเลย
ดูไหน
วันวันวัน
รอให้ไฟ เหลืองมันดับก่อนนะครับผม
เนี่ย
เราก็มาเปิดกันนะครับผม
อันเนี้ย สั่ง
อ้าว
สั่ง2 ชิ้น40 บาท
โอ้
แล้วอันนี้
มันยังไม่ได้เชื่อมต่อ
ลื
มันยังไม่ได้เชื่อมต่อ
มใส่ไฟครับผมลืมใส่ไฟ
มีไฟ
นี่ครับผม
อ่ะโรงงานอุตสาหกรรม
ไฟครับผมไฟ ครับเราก็มา ใส่กันนะครับผม
ไม่น่าใส่กางเกงตัวนี้เลยวันนี้
ไปยืนนู่นเลย ยืนนู่นเลยเหรอ
มา
อย่าเห็นน้องนะ
เหมือนเรายังไม่รู้เราไม่เคยขายอะแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่า
อย่าเห็นน้องนะ
มันต้องใช้อะไรบ้างวัตถุดิบที่ไหนถูก
นี่ครับผมแล้วก็ อันนี้นะครับ
ไฟเทค
ไฟติ๊กติ๊กตัก
เพราะอย่างว่าเนี่ย
TikTok ที่เอาไว้เล่นโซเชียลป่ะคะ
ใช่ครับใช่นี่ครับผมดูครับ นี่
อ๋อข้างนู้นข้างนู้น
อันนี้ครับผม แล้วเราก็มา
ประกอบ
ดูฝั่งนี้ครับผมแล้วก็เปิดอีกข้างนะครับ
สีสวยแล้ว
ถ้าเราจะเปิดไฟผ่าหมากนะครับ
ทายุ
ถ้าเราจะเปิดไฟผ่าหมากครับผม แป๊บนึง
มันยังไม่ตื่นหรือว่า
ตักตักอ้าวมัน ต้องเปลี่ยนอันนี้ครับผมมันถึงจะติด เรามาดูนะครับผมว่าเราจะเปลี่ยนอะไรกันนะครับผมนี่ เราก็ต้องมาถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับผม
มันไม่ได้ดีเสื้อผ้ามันก็รู้
นี่ครับผม
กิ้งกิ้งมาอีกแล้ว
กิ้งมาอีกแล้วครับผมกิ้ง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  นี่ครับผม เราอยากรู้ว่าถอดอะไรครับผมแล้วก็อยู่ในนี้
ถอดละ
อยู่นี่ครับผมนี่มันอยู่ในนี้ครับผม
คืออะไร
อะไรไม่รู้ครับผม นี่มันคือ
หวย
ลีกะเลครับผม
เลที่เอาไว้กินมา
นะครับผมหวานหวานเฮ้ยไม่ใช่
เค็มเค็มดิ
เค็มเค็ม นี่ครับผมที่เมื่อกี้ที่มันไม่ติ๊กตอกไม่กระพริบนะคือมันไม่มีรีเลย์ครับผม มันมีรีเลย์แต่มันไม่มี
ลีเล
อะไรนะ
หัวเข็ม
ไอตัวปรับอะครับผมนี่แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนใส่อันนี้กันนะครับ
อ๋อ มันก็เหมือนกันแค่เปลี่ยนสีไม่ใช่เหรอ
นี่ครับผม เปลี่ยนสีแต่ตัวเนี้ยมันดีหน่อยครับผม
ทำไมคะ สีมันสวย
สีมันแจ๊ดนี่อันเนี้ยมันดี
สีเข้ากับรถเลยอ่ะ
นะครับมันมีไอตัวหมุนไงให้มันไฟกระพริบติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ดันดัน
แล้วเราก็มาใส่นะครับผม ง่ายๆครับผมเสียบให้ทุกปลั๊กนะ เสียบผิดก็คือเสียบผิดครับผม
เสียบถูกก็คือ ไม่ได้รู้
ก่อนจะทำอะไรนะครับผม ทำช้าๆอย่าทำเร็ว
กดกระดิ่ง
แล้วก็
กด
ปิดสวิตช์ทุกครั้ง นะครับผม
ไม่นั้น
ช็อต
ชัดมือเนี่ย
นี่ครับผมใส่ก็ใส่ง่ายๆครับผม
หนูเมื่อวานหนูเก็บ
แวบ
เอา
แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าที่เดิมครับผม
ง่ายกว่าเราข้อสอบเยอะเลย
โอ้โหเขาบอกง่ายกว่าเราข้อสอบอีกนะ
เพื่อข้อสอบโคตรยาก
ครับผมเราก็ค่อยๆนะครับผม เรื่อยๆครับผม
บีบีกัน
เรื่อยๆมาเรียงๆครับผมนกกระเอียง
เอียงๆกันนก
ไม่เป็นไรครับผม
เอาเสียบไม่เข้า
เสร็จแล้วครับผม หารูยากครับ
ทำไมรูมันมีเยอะ
รูเยอะครับผม ก็พ่อมันเจ้าชู้อะรูจะไม่เยอะได้ไง รูเลย รูเยอะเลิฟอยู่
อ่ะ น้ำมนต์พูดคนเดียว
นะครับผม เราเนี่ยครับเราก็มาเปลี่ยนดูนะครับเราเปลี่ยนรีเลย์แล้วเนี่ย
รีเลย์
นะครับผมเราก็มานี่ครับผม
รีเลย์อันนี้ก็คือ